เราไม่เคยถือโทษโกรธเจ้าเลยนะ เพราะเรารู้ว่า เจ้ายึดมั่นในหน้าที่เหนือสิ่งอื่นใด และเจ้า ก็ยังเป็นองครักษ์เอกที่เราไว้วางใจ เชกเช่นเดิม
เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะ เหตุใดจึงไม่มีร่องรอยของพระทศราชากับเหมเลย
เอ็งเคยพาเจ้าชายชินกรหนีมาทางนี้ แล้วมันมีทางแยกไปทางอื่นอีกหรือไม่
ไม่มี อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ทางตรงยาวจนถึงบัลลังก์ ถ้าพระทศราชาจะหนีก็ต้องหนีกลับออกมาทางนี้ ระวังตัว
ถวายบังคมพระราชาพระเจ้าข้า
อืม อย่างไรเสีย เจ้าก็เป็นสหายของเรา พูดกับเราเหมือนเดิมเถอะ
มันจะดีหรือพระเจ้าค่ะ
อืม
ดีเหมือนกัน พูดทางการแล้วข้าอึดอัด
นับเป็นบุญของกระผมเหลือเกิน ที่ได้เจอท่านอีกครั้ง กระผม เฝ้าสวดมนต์ภาวนาทุกคืน หวังว่าให้เจอท่านอีกครั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระคุณเจ้า ฟังคำวอนกับผมจริงๆด้วย ท่านยังมีชีวิตอยู่
เราก็ดีใจนะ ที่เราได้เจอทหารเอกของเราอีกครั้ง
อย่าเรียกกับผมเช่นนั้นเลยขอรับ กับผมทำหน้าที่บกพร่อง มิอาจปกป้องชีวิตเจ้าชายธินกรเอาไว้ได้ กระผมสมควรโดนอาญาขอรับ
เราไม่เคยถือโทษโกรธเจ้าเลยนะ เพราะเรารู้ว่า เจ้ายึดมั่นในหน้าที่เหนือสิ่งอื่นใด และเจ้า ก็ยังเป็นองครักษ์เอกที่เราไว้วางใจ เชกเช่นเดิม เอานะ เจ้าไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรไปหรอก เพราะเรารู้ว่า ธินกรลูกชายของเรา ยังมีชีวิตอยู่
เป็นความจริงขอรับ กระผมได้เจอคนที่พบกับเจ้าชายธินกร ไว้เมื่อเราออกไปจากที่นี่ กระผมจะพาไปเจอพวกเขาขอรับ
อย่าเสียเวลาอยู่เลยรีบหนีออกไปจากที่นี่เถอะ
เบี้ยแก้ มีเบี้ยแก้นี่เอง ที่ป้องกันภัยไว้ให้ มนต์ดำของข้าจึงทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย โอ้ เยี่ย ใต้นี้เอง ที่มีทางลับ ท่านหนีข้าไม่พ้นหรอก
อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ ข้ามแผ่นฟ้ามหาสมุทร จะไปให้สุดเพื่อเธอ จะตามหาดาบอาญาสิทธิ์เพื่อมาพิชิตใจ